โอ้กูว่ามันผู้ใด <laughs> จะไปหยังล่ะเสียมานั่งอยู่นี่
ค่อยว่าสิไปตลาดพ่อใหญ่ ไปซื้อ
โอ้ยพอดีตั้งแต่กูไปน้ำเนี่ย
จ้า
ย่างหลายกูกับเมื่อยเนาะ
เอ้ารถมีไปยังคือบ่กี้สัน
โอ้ยกูว่าจะค่อยขี่ดอกรถหันกูมักลืม ขี่ไปใส่แล้วกัน ว่ามันเจ้าของไม่ได้ขี่รถไปเนาะ ย่างกับมาคือเก่า บ่ถนัดขี่ดอก ขี่น้ำผู้อื่นแค่นี้
อืม
<laughs> เอามึงเป็นหยังคือไปไหนมานั่งอยู่นี่ล่ะฮิเนี่ย
เอาถ้าไม่ใหญ่วันเพิ่นกำลังเข้าห้องน้ำอยู่พ่อใหญ่
โอ้ พอดีเลยฮะกูเมื่อน้ำแน่
น้ำก่อนพ่อใหญ่
เออ
เจ้าสิไปหยังก่อนในบ้านหันพ่อใหญ่ที่ไปซื้อของบ่
เว้ยว่าจะไปแจ้งเทศบาล
เอ้า เป็นหยังคือจะได้ไปแจ้ง
เอาก็ลมพัดหมู่บ้านนี่ดิ
เออ
จังกะสีเฮือนกูมันออกเมื่อโลด
ว้ายป่านนั้นติ
เออ
โอ้ยลมอีหยังคือสิแหงกระดากกระเดียแท้เฮือนพื้นเขาคือบ่ออกสั่น เฮือนไม่ใหญ่บ้านหันที่ออกแผ่นเดียวนึง
เอา มันก็ออกหลายแล้วเนาะเฮือนกูไม่ทังเนาะ
ว้ายเจ้าคือจะเอาไม้ทางออกเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูได้ยินผู้ใหญ่บ้านเว้าว่าอัน เฮือนผู้ใดสังกะสีออกกันเทศบาลมันสิมาเปลี่ยนให้พะนะ
เออ
เออออกสองแผ่นมันก็จะมาให้สองแผ่น
โอ้
กูได้ยินซะกูก็ ไหม สังกะสีมันเก่าเหรอเนาะ
เออ
เออว่าสิเปลี่ยนใหม่ก็บ่มีเงินเนาะ เออก็ได้โอกาสกูก็ไม่ซัวไม่ซัวอันตัว <laughs> ออกหมดเลย ได้โอกาสเนาะ
โอ้ยน้องพ่อใหญ่เจ้าก็หาเฮ็ดหานั้นไปทั่วเนาะ
อันสูปลูกอีหยังก็อยู่หน้าสูหัน
โอ้ยก็จักสิปลูกหยังล่ะพ่อใหญ่ก็ปลูกแต่มันหั่นแหละ ปีใดปีใดก็ปลูกแต่มันหั่นแหละพ่อใหญ่
<laughs> อยู่ก็บ่ปลูกยางซะน่ะ
โอ้ยบ่ค่อยบ่ถนัดเฮ็ดงานงามเมื่อคืน อันให้อยู่หัน10กว่าไร่พ่อใหญ่จักสิปลูกหยัง
เอามึงบ่อยากปลูกมันมันก็คือบ่ปลูกไม้ยืนต้นซะนะพวกไม้ย่างไม้กระถินเทพาหมู่นี่15 ปีรวยได้เหรอเพิ่นว่าหั่น
โอ้ย รวยก็ฮับแม่นอยู่ดอกพ่อใหญ่มันหาดนโพด แต่ปลูกมันนี่ซุปีซุปีงั้นยังบ่พอใช้อยู่ อันนั้นหันแต่ว่า15 ปี จักสิกินหยังแหละ
นั่นจังซั่นแล้ว แนะนำหยังก็บ่อยากเอา ฉะนั้นแบบว่าทุกข์ บอกปลูกไม้ยืนต้นกันจากรวยอ่ะ
โอ้ย ค่อยบ่อยากปลูกดอกพ่อใหญ่
มึงอายุเท่าไดแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ20ต้นๆจ้ะ
โอ้ต้นเท่าไหร่ล่ะ
30
<laughs> อันมึงทุกข์มาแต่น้อยจนเท่าป่านนี้ อัน20 30 ปีมันก็ยังทุกข์ได้มันก็ยังทนได้ มึงอดสาธุอีกจัก15 ปีปีที่16ด้วยเนี่ยมึงบ่เอาตี นาย ยังว่าปีที่16ด้วยก็ยังว่าห่วย <laughs> คันมึงบ่อยากปลูกกันไม่ย่างกัน ปลูกไม้อันนึงเด้อ
ไม้หยัง
ราคาดีขนาดเลย
ไม้หยังพ่อใหญ่
ไม่ยุ่ง
ไม้ยุง
ต้นหนึ่ง4-5 หมื่นพุ่นน่ะ
เฮ้ยค่อยบ่อยากปลูกดอกขนาดหลวงพ่อมันปลูกอยู่วัดเขายังไปลักตัดของเราเลย
โอ้ก็นอนเฝ้าทันตัว
เฮ้ยไผล่ะสิไปนอนเฝ้าให้ค่อยล่ะพ่อใหญ่ ให้ค่อยให้มันแห้งอยู่ไกลอยู่ตีนดงพุ่น
มันก็จ้างคนน่ะตัวเนาะ
เฮ้ยถ้าไปจ้างเขาหันชั่วจะได้ตัดหันมันจะบ่หมดเป็นล้านพุ่นบ่พ่อใหญ่
จังซั่นก็ ปลูกไม้ตะเคียน
ฮะ
ไม้ตะเคียนบ่ต้องจ้างคนเฝ้ายาก
เอาผู้ใดจะสิไปเฝ้าให้หัน
เอาก็นั่งตะเคียนนั่นแหละเนาะ
ว้าย
เพราะว่าปลูกต้นหนึ่งก็สิไม่นั่งตะเคียนผู้หนึ่ง กันปลูก10 ไร่นี่ให้สู10 ไร่เห็นบ่
จ้า
กันสูปลูก10 ไร่นี่ นั่งตะเคียนนี่เต็มเลย
ว้าย
<laughs>
โอ้ยค่อยมาสิกล้าไปเนาะบัดที่เนี่ย
ปานบุญพระเวทผู้เร็ว
โอ้ยจักแนะนำจังใดดอก
<laughs> ดีเนาะ
โทรศัพท์ค่อยมาพ่อใหญ่
กูปวดขาแล้วล่ะ
ฮัลโหล อะหยังเข้า ฮะ หากกระซื้อไปเมื่อวานนี่ก็หมดอีกแล้วบ่ ก็จะกินดูกินหาวคักแน่แท้ โอ้ยบ่ซื้อบ่ซื้อ เปลืองเงินเงินนี่บ่มีใส่อยู่นี่ ซ้ำนี่แหละ เฮ้ยกินดูกินหาวก็ดอกกระเดียเดี๋ยวมัดเดี๋ยวมัด
อหย่างผัวบอกซื้อหยังเดี๋ยวนี้
ซื้อกาแฟแล้วมื้อสองมื้อมัดวะนี่แหม่
โอ้ยก็ซื้อให้มันโลดภาษากาแฟ
เฮ้ยกินกระดอกกระเดียเว้ย
อันกูได้ยินว่ามันนั่นดิสีเอ้ย
ว่าจะได
มันเป็นยาตัว
ยาจังใด ผู้ใดว่าก็พ่อใหญ่
หวีบ่ได้ยินบ่เขาเจ้าเว้าหั่น
ว่าจังใด
คันกินซองหนึ่งสองซองต่อมื้อนี่ ตามันสิแข็ง เฮ็ดงานนี่สุดยอดเลย
ข้าจันก็จะซื้อไปให้เราอยู่ดอกสัน
แต่ว่าคันกิน3 ซอง4 ซอง5 ซองนี่ต่อมื้อนี่ มีหยังแข็งได้นี่แข็งหมดเลย
เอาบ่ ข้าจันก็ซื้อห่อใหญ่ไปแล้วนะพ่อใหญ่ <laughs> เนาะ ว่าจะไม่ได้มาซื้อดูหวะ